สวัสดีจ้า ทุกคน พี่ป้าน้าอา น้องๆ และเพื่อนๆ เอาวิวมาให้ชมจ้า วิวสวิตเซอร์แลนด์ ทักทายทุกคนเลยจ้า ทักทายทุกคน ไม่ค่อยได้ลงเด้อจ้าเด้อ นานๆ ลงที ขอบคุณจ้าที่รับชม ไปจ้า กลับบ้านกันพี่น้อง ถึงเวลาได้ทำกับข้าว เตรียมกับข้าวแล้ว โอ้ย เมมโมรี่เต็ม ต้องไปทำโทรศัพท์ใหม่อีกแล้ว ใส่ไปในไดรฟ์ก็เต็มหมด ข้อมูลส่วนตัวก็เต็มหมด รูปภาพต้องไปไล่ลบพี่น้อง อันไหนที่เปลืองพื้นที่เราก็ลบออกพี่น้อง ไฟล์เต็ม ไฟล์เต็ม เมมโมรี่เต็ม จะต้องไปไล่ลบออกนะพี่น้องนะ ไปใส่ในอัลบั้มไดรฟ์ แล้วก็อีเมล โอ้ หลายที่พี่น้อง ใส่รูปไว้น่ะ ขอบคุณนะจ้าเด้อ พี่ป้าน้าอา เพื่อนๆ หนูๆ ที่เข้ามารับชม ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้า เฮ้ย หนักใจเมมโมรี่เต็ม มันก็สมควรเต็มเลยพี่น้องนะ อยากถ่ายลงยูทูบเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าคลิปยาวๆ ก็ไล่ลบไปหมดละ เดี๋ยวจะไปเมมไว้อีก ในไดรฟ์อีก ดูว่าไดรฟ์มันจะมีไหม เต็มไปหมดเลยรูปภาพ ขอบคุณนะจ๊ะเด้อที่รับชม ไปแล้วจ้า เจอกัน พรุ่งนี้ไม่รู้ทำอะไร ไม่รู้จะไปไหน เหงื่อออก คอยชมนะจ๊ะเด้อพี่น้อง ไปแล้วจ้า เจอดอกไม้จ้าพี่น้อง เดินชมวิวเจอดอกไม้ ดอกไม้สวยๆ มาฝากจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะจ้าพี่น้อง เพื่อนๆ พี่ป้าน้าอา อุ้ย ดอกอันนี้มันสวยแท้ ดอกดาวกระจาย ดอกดาวกระจายเมืองสวิตเซอร์แลนด์พี่น้อง สวยงามจริงๆ ว่าจะไม่ถ่ายอดไม่ไหว เจอดอกชบาสีม่วง สวยจ้ะพี่น้อง สวย